สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ อาพอดีมีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาในตัวคลิปที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับไอ้ เฟซบุ๊คโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ ในขั้นตอนของการเข้าไปตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับ ของตัวสตอรี่ของ เฟซบุ๊ค เราอะเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าของเพื่อนๆไม่มีนะครับ หรือหาไม่เจอหรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่คอมเมนต์มาว่ามันหาไม่เจอเลยเข้าไปตั้งค่าไม่ได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเข้าไป ตั้งค่าตัวสาธารณะของสตอรี่เนี่ยนะครับ อีกสักสองวิธีการหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเข้าไปตั้งยังไงได้อีกบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยนะครับ ว่าวิธีการเป็นยังไงครับผม
โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือเข้าไปที่ เฟซบุ๊ค ก่อนเลยครับ นะครับ ปกติแล้วนะครับ ที่เราจะเข้าไปตั้งค่าสตอรี่ของ เฟซบุ๊ค โดยโดยปกติของมันก็คือจะเข้าไปที่มุมขวาบนใช่ไหมครับ ตรงตัวเนี่ยครับ อ่าขีดสามขีดเนี่ยนะครับ เรากดเข้าไปเลย นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาหาตรงคำว่าการตั้งค่า ใช่ไหมครับ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นะครับ เสร็จแล้วมาตรงการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาหาตรงหัวข้อว่าสตอรี่ ใช่ไหมครับ ตรงหัวข้อเนี้ย เนี่ยนะครับ ปกติคือถ้าถ้า เอาผมผมพูดว่าถ้าถ้า ใน เฟซบุ๊ก ปกติของเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะจะเข้าอย่างนี้ ของผมเองก็เข้าอย่างนี้นะครับ แต่เหมือนที่บอกครับเพื่อนๆอีกหลายท่านเลยคอมเมนต์มาว่าหาหัวข้อนี้ไม่เจอ นะครับด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่ทราบได้นะครับแต่นี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเข้าไป ตั้งค่าในหัวข้อเนี้ย ใน อ่าอีก สักสองสามวิธีหนึ่งนะครับโอเคอันนี้เราออกไปก่อนเลยครับถอยออกไปเลย ถอยกลับมาที่หน้าหลักของ เฟซบุ๊ก เรานะครับวิธีการแรกนะครับที่จะเข้าไปได้อีกทางนึงก็คือเข้าไปที่สตอรี่ของเรานะครับเห็นไหมครับที่เป็นรูปเป็นรูปของหน้าโปรไฟล์เราแล้วก็เป็นรูปแล้วก็เขียนด้านล่างว่าสตอรี่สร้างสตอรี่นะครับกดเข้าไปเลยครับ นะครับกดเข้ามาโดยปกติแล้วมุมขวาบนตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีเป็นรูปคนกับเฟืองนะครับ นะถ้าของเพื่อนๆคนไหนมี กดเข้าไปเลยครับตรงนี้นะครับมันก็จะเข้ามาในหน้าของ อ่าตั้งค่าสาธารณะให้กับสตอรี่ของเราได้เหมือนกัน นะครับแต่ แต่ถ้าของเพื่อนๆคนไหน เข้ามาในหน้าของสร้างสตอรี่แล้วไม่มีไอตัวเฟืองกับรูปคนตรงเนี้ยนะครับถ้าไม่มีโอเคเราออกกลับกลับออกไปเลยครับกดกากบาทออกไป นะครับ แล้วให้มาที่อ่าโปรไฟล์ของเรานะครับตรงรูปโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ นะครับเสร็จแล้วให้มาตรงจุดสามจุด ตรงนี้ครับ จุดสามจุดตรงนี้ นะครับกดเข้าไปเลยครับ จากนั้นให้มาที่คลังสตอรี่อะครับ คลังสตอรี่บรรทัดที่สองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วให้ดูตรงมุมขวาบนนะที่เป็นจุดสามจุดนะครับ จุดสามจุดด้านบนมุมขวามือเนี่ยครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วดูด้านล่างมันจะขึ้นคำว่าการตั้งค่าที่มีรูปเฟืองเนี่ยครับ กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วมันก็จะมี หัวข้อหนึ่งที่เขียนว่าดูการตั้งค่าสตอรี่ทั้งหมด นี่นะครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเคมันก็จะมาเข้ามาในหน้าของการตั้งค่าสตอรี่ทั้งหมดแล้วทีนี้เราก็เลือกที่ ความเป็นส่วนตัวของเรื่องราวนะครับที่เราจะเข้าไปตั้งมัน ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เราก็เลือกได้แล้ว นะครับเลือก เปิดเป็นสาธารณะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนลองเข้าไปทำกันดูนะครับผม ถ้าหากว่าของใคร ทำตามวิธีการนี้แล้วยังไม่ได้คอมเมนต์มาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วยังไงผมอยากจะรบกวนก่อนก่อนก่อนจะคอมเมนต์คอมเมนต์มาอยากจะให้รบกวนลองอัปเดต Facebook นะครับให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันที่สุดก่อนแล้วค่อยเข้ามาดูข้าวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคหากคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ